ครับมื้อนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของ FC ครับ ปู่ตาบอกว่าให้สร้างให้แอดยิ้มกับแตงโมครับมาทำคลิปมาถามช่างเสยเอา ว่าช่างเสยเพิ่นฝันไปจังใดมาจังใดว่าปู่ลีไปให้โชคฮอดบ้านว่าซั่นว่าเพิ่นจังจากช่างเสยเพิ่นได้สร้างพระมหาเจดีย์ปู่ลีแล้วครับมือมีมือหนึงแม่ครูเพิ่นออกมาวัดครับบัดนี้ว่าช่างเสยก็ได้เว้าสู่แม่ครูฟังว่าฝันดีคักว่าซั่นว่าครับแอดยิ้มก็รอคอยมื้อนี้ละมื้อเฮ็ดผ้าป่ามาก็เลยสิมา ถามช่างเสยว่าเพิ่นฝันจังใดปู่ลีเป็นจังใดรอทอัปู่ตาบ่ครับแอดยิ้มจะมาถามจากช่างเสยเนาะครับเนาะเพราะว่าช่างเสยเพิ่นเป็นคนมีเส้นของเพิ่นเป็นคนมีบุญครับคันบุญบ่หลายก็บ่ได้สร้างองค์ปู่เวสสุวรรณหอระฆังองค์ปู่สังกัจจายองค์ปู่
ไปพร้อมๆกับยิ้มแล้วรวยคร บ
เวสสุวรรณพร้อมศาลาพร้อมแดนนรกเนาะครับพร้อม พุทธครับไป พระมหาเจดีย์พร้อมถือว่าสร้างท่านนี้บุญหลายครับผมบุญหลายอีหลีครับผม FC ท่านใดได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างอันนี้ก็ถือว่าได้บุญได้กุศลนำกันทั่วโลกทั่วประเทศอ่ะเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับแอดยิมจะพามา เว้ากับช่างเสยอ่ะสวัสดีครับช่างเสยสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ เป็นไงเนาะงานเป็นไงได้เฮ็ดฝนบ่ตกนี่ อันได้เฮ็ดงานเต็มที่เนาะช่างเสยเนาะ
ครับครับงานช่วงนี้ก็ทาแผ่นพื้นอยู่
ครับ โอ้ทาแผ่นพื้น
แผ่นพื้นเขา ไปสั่งเขาเฮ็ดอยู่โรงงานนี่แหม
โอ้สั่งเฮ็ดอยู่โรงงานแล้วมาว่างพื้นที่เทชั้นสองแม่นบ่ช่างเสย
แม่นแม่นเทชั้นสอง
โอ้ครับก็เลยมาเฮ็ดแดนนรกกับไอ้ตั้งพระพุทธรูปก่อน
ครับเฮ็ด แม่น
อันพระพุทธรูปนี่ไอ้องค์นี้อันผู้ใดเป็นเจ้าภาพก็ช่างเสย
เสียหำ
โอ้คุณแม่ประไพกับพ่อบุญมากครับคือปาหำแหละครับ
เสียหำ กับแม่ครู่กับแม่ครู่
ครับกับแม่คู่พร้อมกันแล้วเนาะครับเนาะเฮ็ดบุญร่วมกัน
ครับ ครับ
อันนี้เป็นส่วนตัวเพิ่นดอกครับอันครับเพิ่นเห็นนอนอยู่เพิ่นก็เลยอยากให้ช่างเสยนำไปตั้งขึ้นครับเพิ่นเลยขอเป็นเจ้าภาพเองว่าซั่นว่าครับ
เฮ็ดบุญร่วมกัน ครับ
ครับผมสวัสดีช่างเสยเป็นจังได๋ครับได้ยินข่าวว่าฝันติ
แม่น
ฝันจังไดครับช่างเสย
ฝันเห็นอันผู้เฒ่าใส่เสียอันดำๆดอก
ผู้เฒ่า อืม
แขนใหญ่ๆ นี่ก็ซับลงซ้ำนี่ละนี่
ครับผม
หุ่นสีใหญ่ๆหน่อยดอกหุ่นผู้ใหญ่คักดิ
โอ้ครับ
หุ่นผู้ใหญ่ มาโอ้คือเฮ็ดให้ปู่คือเฮ็ดดีไว้ว่าซั่นเฮ็ดให้ปู่เฮ็ดดีไว้มาตรฐานดีอยู่ว่าซั่น
ครับ
ปู่ก็มีแต่มาเบิ่งมารักษาซื่อนี่ล่ะบ่มีหยังให้ดอกว่าซั่น
ครับผม
พอดีก็เลย เอาสิละปู่สิให้ก็904นี่ละว่าซั่น
โอ้ครับ904เดี๋ยวจะสั่งเสยนะ
904 ตัวเดียวโดดๆเลย
ตัวเดียวโดดๆเลย
แม่น เออมื้ออื่นนี่แหล้ว
ปู่เป็นผู้เฒ่าติ
ผู้เฒ่า
แต่งตัวแบบใดครับช่างเสย
แต่งตัวแบบผ้าฝ้ายโบราณแหม
ผ้าฝ้ายโบราณ
ผ้าฝ้ายโบราณแขนใหญ่ๆดอกลง
ได้เว้าบ่ได้เว้าบ่ว่าดีใจว่าปู่ว่าจังไดว่าปู่มาหา
เนี่ยเราว่าโอ้เฮ็ดถูกใจดีใจแล้วว่าปู่ว่าน่ะ ถูกใจพอใจ
เฮ็ดมหาเจดีย์เนี่ย
งาน
เฮ็ดสร้างเสยนี่เฮ็ดได้ดีถูกใจคัก
เออได้ดีถูกใจคัก บัดนี้เราบัดคนที่ได้มากราบมาไหว้ว่าซั่น
904บ่ครับ
ครับ904บัดคนที่ได้มากราบมาไหว้บัดคนที่ได้มา นั่นหาปู่บาดนี้หลั่งไหลทางเทเข้ามาแล้วบัดนี้ไหลมาปานน้ำพุ่นแล้วละว่าน่ะ
โอ้บัดนี้ปู่ว่าคนสิมีโชคแม่นบ่
งานให้คนก็สิมีโชคมีลาภงาน
ปู่ให้ 904สร้างเสือไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไปนี่
เอาไว้แน่แล้ว
เอาไว้แน่แล้ว
แต่กะเที่ยวอีกอยู่นี่
แจ๊กก็จะเอาอีกอยู่ได้ยินได้เห็นแต่เกยุกีไปหากวดเรียบเลย
บัดนี้บัดนั้น04ได้แล้วบัดนี้สิเอา94กันไว้ซะนี่
บัดนั้นนั่นไปเว้าสู่ฟังดิ
เออ
เฮ้ยคิมอันสร้างเสือข่อยยังไปซื้อดอกเพิ่นว่าค่าเข้าพรรษาว่าซั่นว่า
เออ <laughs>
<laughs> แต่ว่าไปหาไปหยิบไปหาอันนี้ไปอยู่ที่คุณแม่จอย904อยู่ไสเหมาบ่เบิดเกยุกิก็ได้ครับFC
เออ
ครับได้เบิ่งได้ฟัง สร้างเสือฝันแล้วนะครับเนาะฝันว่าเป็นจังไดก็ว่าปูลี่เห็นบ่ครับ
ปูรี่ครับเพิ่นว่าปูรี่
โอ้ว่าปูลี่ครับดีใจหลายที่มาสร้างพระมหาเจดีย์ให้
งานดีโอ้ดีใจหลายดีใจหลายภูมิใจหลายว่าซั่น
ครับผมดีใจหลาย ครับผมเอาตัวแดงๆไอ้
ปู่ก็บ่มีหยังให้แล้วมีแต่มารักสมรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุขนี่ล่ะว่าซั่น กับสิให้โชคเท่านั้นแหล้วว่าซั่น
โอ้ก็เลยบอก904เขียนให้คือบอกครับ
บอกเลยบ่ได้เขียนบอกเลย
บอก เลยบ่ได้เขียนครับมาสร้างเสือจับนี่คือคุณสมบัตินะครับ
บอกเลย บอกเลย
ครับมาจับช่วยจับนะครับ ครับโอ้เห็นบ่เดี๋ยวนะ นะครับเด้อ อันนี้ครับเด้อตัวเลขที่สร้างเสือฝันครับนี่ครับผม904เนาะครับเนาะ นี่ครับแอดยิมซูมให้เบิ่งครับครับผม904ครับครับผม นี่ครับ สร้างเสือก็เป็นแค่แนวทาง
ครับ
ครับจักสิฝันแม่นบ่แม่น
ครับ
ครับก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาเนาะสร้างเสือเนาะ
แล้วแต่พินซ่าวาสนา
ครับครับอันนี้คือถือว่าฝันแล้วเอาก็มาแบ่งปันกัน
ครับ ครับ
ครับถ้าได้ร่วมบุญร่วมกุศล สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันไปเพราะว่าสร้างเสือเพิ่นก็มีผ้าป่ามายามได้เพิ่นก็ต่อยอดซอยดีแล้วก็เฮ็ดส่วนตัวอีกต่างหากเด้ ครับเฮ็ดต้นผ้าป่าเฮ็ดส่วนตัวอีกต่างหากของเพิ่นครับเพิ่นเป็นสร้างใจบุญอีหลีครับแอดยิ้มแต่เห็นสร้างมากก็มีสร้างเสือแหละครับ เรื่องเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ต่อลูกน้องก็เพื่อแผ่ดีครับเพิ่นเคยกินเคยแพงมีงานหยังเพิ่นก็ซอยตลอดครับขอขอบบุญขอบคุณสร้างเสือหลายๆครับที่มาให้แนวทางเด้อครับเด้อ
ครับครับ
ครับผมขอขอบคุณนะสุขๆมันๆครับครับบ่รบกวนเวลาสร้างเสือแล้วครับ
เอารวยๆโอ้ยิ้มบ่เป็นแต่ได้ก็ได้เนาะยิ้มนี่ก็ได้เนาะ
ครับผม ครับผม ครับครับผม
บ่เป็นแต่ถือกระเดืองเนาะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณหลายๆสร้างเสือครับผม
บ่เป็นแต่ได้ก็ได้เออแต่ถือกระถือ
ครับบุญหลายเด้ครับที่ได้ฝันเห็นปูรี่เนาะครับเนาะรอซ้ำปูตาบ่กาว่า
งาน โอ้สู่ผู้ตาบ่ได้ดอก
สู่ปูตาบ่ได้เห็นบ่
ปูรี่เพิ่นเฒ่ากว่าผู้ตาเด้
โอ้ปูรี่เท่ากับปูตา
อายุละ เฒ่าอายุหลายก็แต่ว่าหุ่นคนละหุ่นอยู่
แต่ว่าหลังกว้างแล้ว บ่
ก็บ่กองปานใดแต่ว่าหุ่นบึกแต่ว่า
หุ่นบึก
หุ่นใหญ่
โอ้ครับ
หุ่นใหญ่
ครับถือว่าบุญบารมีหลายเนาะครับเนาะเห็นปู่เฒ่าปู่ภูมิเฮา
เพิ่นจะบ่ขาวบ่รอปานปู่ตาดอกปู่ตาออกขาวเนาะ
บ่ โอ้ปู่ตาออกผิวขาวบ่ครับโอ้นั่นครับสร้างเสยเห็นฮอดปู่ตาเด้อครับเด้อเพิ่นครับ
ผิวขาว ผิวขาวดังดง <laughs> ปู่เรียกแล้วจะออกคำๆจังหน่อย
คนมีบุญครับผม ครับครับผมก็ขอให้ความฝันของสร้างเสยงวดนี้เข้า3ตัวตรงๆครับอาจจะเป็น409ก็ได้จะไปเอาแต่904ได้เด้อ ครับผมเฮาก็พิจารณาดีๆครับเพราะว่าตัวเลขของปู่ก็มา94เอาอัน90 90แม่ครู่บอกว่าเช้าได้90นี่เนาะครับเนาะ
90มันก็เลขตัวเดียวกัน
90ครับ ครับตัวเลขตัวเดียวกันนะครับเด้อเฮาก็กลับไปกลับมาครับทางช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผม
คือ
ครับแอดยิมไปแอดยิมบ่กวนช่างเสยแล้วครับช่างเสยทำงานนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับ เอาโชคๆมันมาน้ำกัน
ครับผมสุขๆมันมานํกันทุกผู้ทุกคนครับ ครับผม ครับแอดยิมก็ได้ทำคลิปสร้างเสยให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะครับว่าสร้างเสยฝันจังใดฝันแบบใดฝันไปแบบใดมาแบบใดครับสร้างเสยกับวัดว่าฝันเห็นผู้เฒ่าครับผู้เฒ่าสมัยเก่าแต่ว่า สมัยเก่าหุ่นใหญ่หุ่นบางหุ่นใหญ่นะครับหุ่นใหญ่บึกครับดีใจหลายว่าซั่นที่ โอ้มีบันไดตัวแตงโมบัดนี้
ค่ะ
ครับ มีบันไดแล้วไปเพชรบึดบ่ครับ ไปถ่าย FC เบิ่งเบิดไปครับครับผมไปซ่องเพชรบึดครับพร้อมครบหน้าที่ครับไปเพิ่นนะครับเนาะ ครับโอ้ขึ้นไปบันไดแล้วครับบันไดขึ้นแล้วเด้อครับเด้อพระมหาเจดีย์ครับ ครับบันไดจิม ครับภาพคือไอ้สั้นจังน้อยแอดยิมขอโทษขออภัยครับเพราะว่ามันน่ะเนาะครับเนาะยางตรงนี้ก็ยางครับผม หลังจากทำคลิปสร้างสวยแล้วครับ แอดยิมมาถ่ายบันไดนะครับพระมหาเจดีย์ครับปูรีครับ ปูเอ้ยแอดยิมขออนุญาตถ่ายคลิปให้ FC ได้เบิ่งได้เด้อปูเด้อ เพราะว่าลูกหลานอยู่ต่างประเทศครับเพิ่นมีครอบครัวอยู่ต่างประเทศเพิ่นก็อยากเห็นครับว่าสร้างเสยเพิ่นเฮ็ดไปได้ถึงขั้นทันใดแล้วครับ จะเป็นทรงนี้แตงโมโอ้ยสวยงามเลยครับ นี่ครับ ครับนี่นะครับ บันไดพระธาตุพระมหาเจดีย์ปูรี่ความสูง17เมตร ครับความสูง17เมตรนะครับเด้อ ครับสาธุสาธุน้ำกันครับ แต่ว่าบ้านเลขที่ปูรี่ครับบ้านเลขที่ปูรี่
ค่ะ970คือเก่าค่ะ
970 ครับ970คือเก่าเด้อครับเด้อครับสำหรับตัวเลขสร้างเสยครับตัวเลขสร้างเสยที่ฝันว่าปูรี่ครับไปประท่านโชคให้ครับ3ตัวเลย ครับปูให้3ตัวคือ904ครับขันมักกะตาม ขันบ่มักกะพานเนาะครับเนาะครับทางช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับแอดยิมกับแอดแตงโมแห่งแอดกับแอดไดแห่งอยากให้ FC สายบุญทั่วโลกทั่วประเทศครับได้นำกันทุกผู้ทุกคนครับเพราะว่าสายบุญครับก็ร่วมบุญมาตลอดเพราะว่าแม่ครูเพิ่นสิพาเฮ็ดพาสร้างกันใดครับก็ร่วมบุญมาตลอดครับบันไดอย่างสวยงามครับขันข้างล่าง1 2 3 3ขั้น 4 5 6 7 8ครับถือว่าเป็นเก้าขันเนาะครับเนาะ1 2 3 4 5ครับเป็นเก้าขันอย่างสวยงามเลยครับเออสาธุสาธุเอาครับถึงเราจะไม่มีโอกาสได้มาตอนมันจบๆงามๆแห้งสีงามครับเนาะแตงโมเนาะครับแอดยิมก็โดนๆได้มาเที่ยนึงครับเพราะว่าก็ยากหลายทางทั้งเรียนไปทางวัดป่าบ้านเทียมวัดสาสนุบุญวรารามแล้วก็ไอ้มานี่ครับผาป่ามาค่อยได้มาครับแต่ว่าบุญนี่ก็จักสิได้มาบ่ได้มาก็รอติดตามเด้อครับเด้อแอดยิมก็มาทายเบิ่งคือเก่านะครับเฮาตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอพรเด้อครับเด้อครับเพราะว่าปู่รีประทานโชคให้แล้วคือ904สำหรับยอดผ้าป่ามื้อนี้ครับก็คือ117 199 117 199ก็อย่าลืมงวดนี้ปูรี่ครับสิฝากกุญแจไว้บ้านเลขที่แม่ครู่ครับบ้านแม่ครู่นะครับเนาะกุญแจไว้บ้านแม่ครู่กุญแจกสายากก็คือ 17ครับบ้านแม่ครู่
ค่ะแต่ว่าเอาไว้ในบ้านแม่ครูฟังดีๆนะคะในบ้านแม่
เอาไว้ในบ้าน
อาจจะมาตรงกับยอดผ้าป่าก็ได้ยิ้ม
ครับเอาไว้ในบ้านแม่นบ่แตงโม
ในบ้านก็มีที่หอปู่ตาหอปู่ชีพขาวดังกิม
ครับผมเอาไว้ในบ้านแม่ครู่อ่ะกับฟังดีๆ
ค่ะฟังลึกๆพิจารณาคักๆเอาค่ะแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาเนาะค่ะ
ครับผม ครับให้สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับก็ขอให้องค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตาปู่ลี่ครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ทั่วโลกทั่วประเทศครับ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดเนาะครับเนาะที่เพิ่นทำการทำงานบ่มีโอกาสได้มาสักการะกราบไหว้ปู่จักเทียครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆอันนี้เป็นยอดผ้าป่าอันนี้เป็นรถติดขี้ตมนะครับเด้อนี่
ค่ะเป็นเฝ้าๆแหน่จักหน่อยค่ะ รถติด
<laughs> ครับรถติดขี้ตมครับรถสร้าง
ค่ะ ค่ะ
ครับเพิ่นมารวมผ้าป่ากับแม่ครู่ครับทะเบียน2579ครับทะเบียนรถติดตมนะครับเนาะ <laughs> รถติดตมครับแล้วปูสิไปบอกว่ายิ้มบอกผิดบอกถูกครับทะเบียนรถติดตมครับ2579ครับ2579ครับผมอ่ะก็ขอ
ค่ะผู้ใด
FC สายบุญทุกๆท่านโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆฝากกดติดตามอีกครับกดติดตามไว้ครับสิมีคลิปที่บัดนี้ครับ
ค่ะ
คลิปถ่ายทอดสดอีกคลิปหนึ่ง
ค่ะ
ครับคือเอาปัจจัยของพ่อแม่น้องครับหลังจากถวายต้นผ้าป่าแล้วครับจะไปขึ้นหอปู่ชีพขาวครับว่าปู่ตาสีย่ำโค้งสุดท้ายวันที่15ยอดผ้าป่าตัวใดครับสิแม่นตัวเก่าที่สร้างเสยฝันบ่เดี๋ยวแอดยิมสิถามให้เด้อครับเด้อหรือว่าเลขเสียจวนความฝันของเสียจวนสิเข้าบ่ครับก็รอติดตามเบิ่งหรือว่าตัวเลขคำนวณของแม่ครู่ครับรอติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ครับเพื่อบ่พลาดช็อตเด็ดคันบ่กดไลค์กดแชร์
ค่ะ ค่ะ
ซัวหมู่สิแชร์ให้มันบ่ทันเด้บ่ทันเหตุการณ์นี้แตงโมครับผมสำหรับคลิปนี้แอดยิมขอ อนุญาตปิดเสียง <laughs> ปิดคลิปครับผมก็ขอ FC สายบุญทุกๆท่านโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆกราบขอสวัสดีครับไปพ้อกันเที่ยนึงครับประมาณอีกชั่วโมงครับผมอยู่หอปู่ชีพขาวนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะปิดคลิปค่ะขอจบไลฟ์สดเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> พี่อ้าว <chuckles>